เอาล่ะทุกคน และแล้วก็ถึงวันนี้ ผมได้ไปฟาร์มตังมาจนถึงแสนแปดแล้วนะครับทุกคน และผมก็จะมา ทุกคนดูเวลาตอนนี้ ตอนนี้มันสองทุ่ม ใช่ มัน มันไม่ดึกหรอกทุกคน ผมจะมาประมูลจากกระบอกนี้ต่างหาก ทุกคนว่าผมจะได้ไหม Paterson navy รอหกนาทีนะทุกคน เยี่ยลุ้นว่า ไม่มีใครวางแบบแสนแปดแบบนี้นะ วางพวกกูตบเลย แสนสองอยู่ แสนสองหมื่นหนึ่งพันดิ นี่ไง ฟาร์มมาทั้งอ้ายมันมีคนเล่นแบบนี้วะแล้วนาทีสุดท้ายก็วางแบบแสนแปดไปเลยไงทุกคน จะได้ไหมไม่ได้ปิดคลิปนอน <laughs> มา เพจบิด นี่จัดไปนิ่มๆครับ หนึ่งสองสามน่าจะเติมสี่ห้าหกด้านหลังให้มันด้วยนะทุกคน เหลือสี่นาทีทุกคน เราจะบิดยังไงก็ได้ให้ตังเราลดไปน้อยที่สุดนะทุกคน เฮ้ยยังไม่มีคนวางแทรกผมเลยวะเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะป่านนี้มันต้องแบบแสนห้าแสนหกแล้วเฮ้ย เฮ้ยมีคนเล่นวะเฮ้ยมีคนหนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก เล่นเล่นโคตร เหลือสามนาทีวะแล้วก็แสนเฮ้ยแสนสามเลยมึงคิดว่ามึงมีเงินเยอะเหรอวะ เออมึงคิดว่ามึงมีเงินเยอะเหรอวะแสนสามเลยทำไมพอเดี๋ยวเอาขวานลงไปขายขาย pickaxe ด้วยขายแม่งให้หมดตูดไปเลย เดี๋ยวแสนสามหมื่นหนึ่งพันแสนสามหมื่นสองพันปุ๊บแล้วผมก็วางแสนแปดไปเลยทุกคน เดี๋ยวผมรอดูเชิงก่อน ลุ้นอย่างกับแบบสุ่มกองสุ่มแล้วจะได้ iPhone เลย เฮีย <laughs> เฮ้ยแสนสี่วางแสนสี่ตอนนี้เลยไง งั้นรอนาทีสุดท้ายแล้วกันทุกคนรอรอดูพวกนี้มันประมูลกันนะทุกคน เฮียวางแสนสี่เลยไง รวยเหรอรวยน้ำมันเหรอแสนห้าเย็ดไหม ค่อยๆไปเอาแบบเฮ้ย แสนห้าหนึ่งพันเฮ้ยมึงกล้าประมูลได้ไงวะเนี่ยฮะไป แสนห้าหมื่นห้าพันแสนห้าหมื่นหกพันครับแสนห้าหมื่นหกพัน โดนเกทับไปดิ มีใครบิดไหมแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน เจอกูแน่ แสนหกหมื่นห้าพันแสนเจ็ดหมื่นไปเออถ้าต่อมึงก็ขาดทุนแล้วจะมีคนต่อไหมแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งพัน โอ้ตังมึงเยอะจังวะพวกเคียนี่เออได้ปุ๊บปิดคลิปนอนมีคลิปลง YouTube พรุ่งนี้เช้าแล้ว เย็ดเคเจอกูแน่เอาแสนเจ็ดหมื่นสี่พันไปเลยเกทับ ป่านนี้แม่งก็คงกำลังวิ่งไปขุดเหมืองรออ่าแสนเจ็ดหมื่นหกพันไอเด็กขี้อ่ะรอดูพวกมันบิดกันครับทุกคน มึงเสร็จมึงไม่มีโอกาสได้ปืนกระบอกนี้วัยรุ่นไร้คู่แข่งแล้วตอนเนี้ย เชื่อผมสิ แสนเจ็ดหมื่นแปดพันนี่มันก็ถือว่ามากแล้วนะ เฮ้ย ได้แล้วทุกคน ได้แล้วยัดเข้
Oh my god!
กูได้มาแล้ว กูได้มาประดับบารมีกูละ กูได้มาประดับบารมีตังเหลือสองพันแม่งเอ้ย อุ้ย damage แปดสี่เลยไง อุ้ยตายเลยอะหมีตายเลยทุกคน อุ้ย damage แปดสี่เลยไง โอ้โหทุกคนเฟี้ยวจัดโอเคเอาเป็นว่า วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you again นะครับผม